เคยคิดไหมคะว่าอะไรจะอยู่กับเราไปจนวันตาย จริงๆแล้วเนี่ยชีวิตของเรามันอยู่ที่เราฉลาดเลือกนะคะ จะเลือกแบบไหนไม่มีถูกไม่มีผิด อยู่ที่ว่าเราจะเลือกแบบไหนที่เหมาะกับชีวิตของเรา และเหมาะกับอนาคตที่เราคิดว่าเราอยากจะเป็น หนูดีก็เลยอยากจะมาชวนคุยเรื่องหนึ่ง ซึ่งน้องๆหลายๆคนเนี่ยจะคิดเรื่องนี้เยอะมาก จริงๆไม่ใช่แค่น้องหรอก ผู้ใหญ่ในวัยพี่หนูดีก็คิด วัยมากกว่านี้ก็คิด นี่คือโลกของคนโสดค่ะ คนโสดทุกคนก็อยากมีแฟนใช่ไหมคะ แล้วเวลาเราเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยโดยเฉพาะปีหนึ่ง เราก็จะคิดว่าคอยดูนะ เราจะต้องมีแฟน ช่วงมัธยมเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ห้าม เราไม่มีแฟนเลย เดี๋ยวเข้ามหาวิทยาลัยนะ ทำไมปีหนึ่งก็ต้องปีสอง ไม่ปีสองต้องปีสาม ปีสามก็ต้องปีสี่ รู้ไหมคะว่า หนึ่งในสามเหตุผลหลักที่สุดนะคะ สามเหตุผลหลักที่สุดที่คนต้องซิ่วในปีหนึ่ง หนึ่งในนั้นคือปัญหาเรื่องอกหัก นะคะ และอกหักยังไงรู้ไหม อกหักคือมีแฟนในปีหนึ่ง เสร็จแล้วเลิกกัน พอเลิกกัน ไม่อยากเห็นคนคนนี้ ไม่อยากอยู่มหาวิทยาลัยเดียวกัน ก็เลยจะซิ่วออกไป เชื่อไหมล่ะคะว่าในสามเหตุผลแรกเนี่ย มีอันหนึ่งที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องเรียนเลย อีกสองเหตุผลเป็นเรื่องของการเรียนนะคะ เรียนไม่ไหว สอบไม่ไหว จัดระเบียบชีวิตไม่ได้ แต่อันหนึ่งเป็นเรื่องของความรัก เพราะฉะนั้นดิก็เลยอยากจะมาชวนคุยว่า รู้ไหมว่าอะไรจะอยู่กับเราทั้งชีวิต เวลาที่เราเรียนจบไปแล้วอะค่ะ เราจบ เราทำงาน หลังจากทำงาน เราแต่งงาน เรามีลูก เราเดินทางท่องเที่ยว เราอยู่จนเกษียณ อยู่จนวันตาย สิ่งที่จะอยู่กับเราทั้งชีวิต ไม่ใช่แฟนนะคะ สิ่งที่จะอยู่กับเราทั้งชีวิต อาจจะไม่ใช่สามี อาจจะไม่ใช่ภรรยา แต่สิ่งที่จะอยู่กับเราทั้งชีวิต คือสิ่งที่เราลงมือทำให้กับชีวิตของเราเอง และสิ่งนั้นก็คือเกรดและใบปริญญาค่ะ เชื่อไหมคะว่าแค่น้องตั้งใจนะคะ สี่ปีตรงนี้ค่ะ ปีหนึ่งถึงปีสี่ เราต้องอยู่ตรงนี้ สี่ ปีอยู่แล้ว บางคนอาจจะบอก สาม ปีครึ่ง เจ๋งมาก แต่อย่างไรก็ตาม สี่ ปีตรงนี้ เราต้องอยู่อยู่แล้ว เราไปไหนไม่ได้อะ ถ้าเราอยู่ตรงนี้ใช้เวลาตั้ง สี่ ปี ทำไมเราไม่เพิ่มความพยายามแค่นิดเดียว แล้วทำเกรดให้ดีที่สุดนะคะ บางคนบอกว่าตั้งเป้าหมายว่าขอแค่จบก็พอแล้ว ถ้าขอแค่จบ ตั้งเป้าหมายแค่นั้นอาจจะไม่จบก็ได้ แต่ถ้าตั้งเป้าหมายว่าสมมติ จบนะจะจบด้วยเกียรตินิยมให้ได้ จะลำดับไหนไม่เป็นไร ถ้าตั้งเป้าหมายอย่างนั้นโอกาสจะได้สูงมาก แต่ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรเราอาจจะได้เกรดที่ดีๆ แต่เชื่อไหมคะ เกรดนี้นะคะ อยู่กับเราทั้งชีวิตที่เหลือ ถ้าเราได้เกียรตินิยม เกียรตินิยมจะอยู่กับตัวเราทั้งชีวิตที่เหลือ ถ้าเราจบมหาวิทยาลัยที่ดี ปริญญาดีๆนั้นอยู่กับเราทั้งชีวิตที่เหลือของเรา แล้วคนจะชอบบอกว่าเกรดไม่สำคัญหรอก โอ้โห แบบคนไม่จบปริญญาก็ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ดูมาร์คซักเกอร์เบิร์กสิ ดูบิลเกตสิ คือบิลเกตกับมาร์คซักเคอร์เบิร์กนี่เป็นสองคนที่ทำให้มันเกิดเทรนด์ว่าไม่ต้องเรียนต่อมหาวิทยาลัย ถ้าใครไปดูจริงๆเนี่ยบิลเกตก็บอกว่าที่เขาออกอ่ะเพราะว่าเขาคิดไอเดียนี้ขึ้นมาได้ แล้วเขาอยากจะรีบทำเพราะพวกกลัวคนอื่นคิดทัน คิดได้ก่อนแล้วทำก่อนเขา เขาบอกจนเขานะ drop ออกมาทำจนมันสำเร็จไปเรียบร้อย ยังไม่มีใครคิดได้เลย คือจริงๆถ้ารู้อย่างเนี้ยเขาไม่ต้องออกจากมหาวิทยาลัยก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ หนูดีอยากให้ดูสถิติว่าคนที่จบมหาวิทยาลัยแล้วประสบความสำเร็จในชีวิตจบเกรดดีๆจบเกียรตินิยมประสบความสำเร็จในชีวิตเยอะมาก ส่วนคนที่ไม่จบมหาวิทยาลัยแล้วประสบความสำเร็จมหาศาลเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยกว่ามาก ไม่ใช่ว่าคนที่ไม่จบมหาวิทยาลัยแล้วไม่ดี ไม่ใช่ว่าคนที่เรียนไม่เก่งคือคนไม่ดีไม่ประสบความสำเร็จไม่ใช่หนูดีแค่อยากจะบอกว่าคิดให้ดีๆก่อนจะเลือกอะไรเลือกอย่างฉลาดอะไรจะอยู่กับเราทั้งชีวิตสิ่งนั้นอาจจะไม่ใช่แฟนคนนี้ที่เราแบบ crazy หลงไหลมากในปีหนึ่งส่วนใหญ่แล้วแฟนปีหนึ่งนั้นหนูดีประสบการณ์ในชีวิตนะคะไม่ค่อยได้เห็นคบกันจนแต่งงานเลยทั้งชีวิตของหนูดีรู้จักคนมาเยอะแยะเป็นพันคนมีแค่คู่เดียวที่คบกันตั้งแต่อายุสิบสามเป็นเพื่อนรักหนูดีเองเป็นคนฟิลิปปินส์นะคะแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยไปเรียนที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดด้วยกันเป็นแฟนกันตั้งแต่อายุสิบสามคบกันจนผู้หญิงไปเรียนจบปริญญาโทแล้วกลับมาแต่งงานเป็นคู่เดียวจริงๆที่ทำได้นอกจากนั้นไม่เคยเจอเลยนะคะเพราะฉะนั้นอยากฝากไว้ว่าคิดให้ดีๆค่ะว่าอะไรนะอยู่กับเราทั้งชีวิตและสำหรับหนูดีนะคะสิ่งที่อยู่กับเราเป็นเพื่อนตายเป็นสิ่งที่เป็นตัวแทนของเราบอกโลกว่าเราคือใครเนี่ยคือปริญญาคือเกรดแล้วเวลาได้เกรดดีเนี่ยไม่ได้บอกว่าเราเป็นคนฉลาดอย่างเดียวนะคะเกรดดีๆเนี่ยมันบอกว่าเราเป็นคนอดทนเราเป็นคนเข้ากับใครก็ได้คิดดูว่าทุกวิชาที่เราต้องเรียนในมหาวิทยาลัยเราไม่ได้ชอบทุกวิชาครูที่สอนเราทุกคนเราไม่ได้ชอบทุกคนแต่การที่เด็กคนหนึ่งจะได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ หมายความว่าต้องก้าวข้ามความไม่ชอบก้าวข้ามความขี้เกียจเป็นคนที่อดทนเป็นคนที่รู้ว่าจะปรับตัวยังไงในสถานการณ์ไหนเพราะฉะนั้นเกรดมันบอกอะไรเยอะค่ะมันบอกแก่นบุคลิกภาพของคุณมากกว่าที่คุณคิดนะคะเพราะฉะนั้นชีวิตวันนี้อยากจะบอกว่าไม่มีถูกไม่มีผิดเรามีสิทธิ์เลือกอะไรก็ได้แต่ถ้าเราเลือกได้อย่างฉลาดชีวิตของเราก็จะเป็นไปได้อย่างดีแล้วจริงๆชีวิตทั้งชีวิตนะคะไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่าการตัดสินใจทุกๆวันทุกๆวันที่ตัดสินใจเล็กๆน้อยๆรวมกันรวมกันรวมกันหลายๆการตัดสินใจเข้ามันจะกลายเป็นชีวิตทั้งชีวิตของเราเพราะฉะนั้นชีวิตจะดีนะคะอยู่ที่เราฉลาดเลือกแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ